บายดีป้าลุง เมื่อนี้อยู่กับช่อง น้องเจนป้าลุง ป้าของน้องเจนกับน้องดินมาหาหน่อไม้ป้าลุง ได้แล้วป้าลุง แหนงหนึ่ง
พาไปหาหน่อไม้ไปแกงเทียง
มาหาหน่อไม้ไปแกงเถียงป้าลุง มาเลยป้าลุงมาหาหน่อไม้นำกัน ที่ได้อีกแล้วป้าลุง
อันน้อยๆหน่อไม้ก็ได้
มีแต่อันน้อยๆ ป้าลุงเกณฑ์เห็นอย่างไรป้าลุง ตัวนี้ยังงาม ใช่แล้ว
เห็นอยู่บ่ ตกลงมาใช่ เบิ่งมันก้อนหน่อไม้หัวยงหัวยองก่อน
หมุนด้วยหัวหยองหัวยองขึ้นไป
อ๋อสรุปอยู่ใช้บัน
หาหน่อไม้ก่อนป้าลุง จักตกใช่ไหม
ไม่ได้อิ่มเลย
ได้แล้วบ่ นี่ป้าลุง ยังงามๆเลย น้องนี่กะกล่าวขอโทษขออภัยน้องนี่เสือป้าลุง เราก็บ่อยากคอย เป็นทางไหนน้องนี่เสือ ใจเห็นบ่
ที่ลงทั้งกล่องมันเลยนะ
ไปกันต่อกันเลยป้าลุง ลงลงกับป้าลุง นี่คือทางลงป้าลุงยากลำบากอีหลี มีแต่น้ำ
เอาแกงอยู่ว่าน้ำลาย
ไปได้อีบ่ โอเค ป้าลุงได้เฮ็ดจักเฮ็ดเอียงน้องดินกับบ่จัก ป้าลุงเกดยังบ่จักคือกัน ป้าลุงเกดได้อีกแล้วป้าลุง เงาอีหลี
ฮักเลย
ชอมกันป้าลุง ฮัก ป้าลุงเกดเห็นยังแล้วป้าลุง ป้าลุงเกดนี่ก็มันป้าลุงเอ้ย เพิ่นเห็นอีกแล้วป้าลุง พูนเพิ่นได้แล้วป้าลุง ที่ดอกใช้ได้บัดนี้
ใจเย็นลงไปเก็บก่อน
เพิ่นบอกว่าใจเย็นเพิ่นลงไปเก็บก่อนเพิ่นว่า เพิ่นหมุนก็ไปน้องดินหมุนก็ไปบ่ได้มีน้ำหลาย บ่เห็นบ่เห็นป้าลุง ป้าป้าน้องเจนยังลงไปหาอยู่ น้องดินบอกก็เห็นเลย มองป้าน้องเจนเอาไงนี่ ต้องเสียป้าน้องเจนจะเห็นเลยแหละป้าลุง ตัวใหญ่ตกสามป้าลุง ป้าน้องเจนลงไป แล้วป้าลุงไปหาน้ำใหม่ที่มันตกลง น้องดินก็อยู่เทิงน้องดินไปบ่ได้ นี่คือน้องน้ำดิ มันมีก้อนหน่อไม้อยู่อยู่ในคัน น้องดินกับป้าน้องเจนมาหานี่ป้าลุง น้องน้ำเพิ่นก็ใหญ่เลยป้าลุง ใหญ่แห้งเลย
เลี้ยงปลา
เพิ่นเลี้ยงปลาเช้าทง มีปลาเช้าทงป้าลุงเพิ่น มาบอกว่าหนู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  หนูหน้าหนูหน้า มากับเพิ่นจักเพิ่นหายังเพิ่นขวดขนองเขาจะป้าลุงเลย เหมือนนมหายัง ป้าน้องเจนก็อยู่บ่อนะป้าลุง น้องลินกับป้าบ่ได้เด้อถ้าน้องลินหมองโง่ ผู้
มากเลย
เพิ่นว่าบ่ลงไปก็ยากน้องลินก็สิยืนถ่าอยู่นี่เลยป้าลุง เพิ่นได้เลยป้าลุง เพิ่นเอาเพิ่นเอาได้เลย เพิ่นก็สิขึ้นมาเลยป้าลุง หาหน่อยไปแกงเถียงป้าลุง ตอนเถียงมุ้ยของกิน ของกินตอนเช้าก็ทำทำที่เห็นเลยป้าลุง ต้นคลิปก่อนนะป้าลุง ต้นป้าน้องเกดเพิ่นกินเขานะ ของกินก็มีสำนันเลยป้าลุง ก็เลยมาหาหน่อไม้มาแกง กินเที่ยง คือก้อนหน่อไม้ป้าลุง ก้อนหน่อไม้เหมือนกัน มีสามกอ มีสามเหงานะป้าลุง น้องเรียนฉีดกน้องเลยจังหวะนี้ มีตัวนี้ป้าลุงบ้านนาก็มีน้อง น้องน้ำป้าน้องแก้มเพิ่นจะขึ้นมาเลยป้าลุงเพิ่นได้หน่อไม้เลยเพิ่นจะขึ้นมา เอาให้น้องยินเอาไว้ป้าลุงเลยเพิ่นสิไปหาต่อ ก็ไปหาน้องกันเลยป้าลุง เพิ่นก็จะขึ้นมาเลยป้าลุงเพิ่นยังจะมาหากอเก่า กอที่เพิ่นซับลงไปแหละมันตกลงไปนะป้าลุง ป้าน้องแก้มเพิ่นสิมาหากอเก่าแต่เพิ่นเห็นในกอนี่ป้าลุงเห็นหน่อไม้ ในกอนี่ อาจจะบ่เห็นป้าน้องเจนในป้าลุงขอกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุง มันมัว มันมีก้อนไม้บังไว้ ป้าน้องเกณฑ์เพิ่นกะ เอาหน่อไม้อยู่ป้าลุง เพิ่นยังเกาะลงมา
มีง่าย
ได้เลยป้าลุง
ๆอันง่าย
อันนี้อันน้อย อันน่ะอันใหญ่อยู่ยังเอามาบ่ได้ เพิ่นกำลังสิหมุนเข้าไปเอา เพิ่นก็ใหญ่เพิ่นก็ออกมาบ่ได้ หัวเพิ่นก็เกาะน้ำ ความยากลำบากคนบ้านนอกป้าลุงหาของกิน
ป้าป้าทางทาง
ไปป้าลุงเพิ่นว่าพาไปเกาะอื่นไปฝั่งทาง ฝั่งทางไหนอีกป้าลุงเพิ่นว่า สอบน้ำไม้ สอมตัวแก่ออกเลยกะเอาตัวอ่อนใส่ กระขู่บันนี้ป้าลุง ตอนนี้เฮากะ ไปทางอื่นมัน มันเบิดเลยป้าลุง ในหม่อง น้องดินกับป้าน้องเกณฑ์ไปหากะเบิดแล้วในหม่องหนึ่ง กะสิไปหาก็ใหม่ป้าลุง ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วป้าลุง ก็ใหม่ที่น้องดินกับป้าน้องเกณฑ์ สิมาหา โก้น้ำใหม่เพิ่นหลายเลยป้าลุง ก็น้ำใหม่เกิดโดยธรรมชาติ ฮอดแล้วป้าลุงก็น้ำใหม่
เขาก็หมุนต่อเนาะ
หมุนต่อเพิ่นว่า หมุนหาหน่อไม้
ซับได้อยู่
มีอยู่บ่เนาะ
นี่มันซับหนา เอาไปได้ซับเนี่ย
เอาบ่ได้ป้าลุงก่อนนี่มันซับยากเพิ่นว่า เพิ่นว่าเห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นว่า
เอาเด็กมาก่อน
ได้แล้วป้าลุง ดึง เอา ดึงเอาออกมาบัดนี้ป้าลุง มีคนมาหาหลัดแล้วป้าลุงเด้โตเขาจะสอมถิ่มป้าลุง จะมาหาแต่เฮิงเลยแหละ
เอาเขียนก่อนมันงาม
หน่อยก็เอาขึ้นว่าป้าลุง วิธีหากิน บ้านนอกบ้านนอกบ้านนา เพิ่นขึ้นมาหาเลยป้าลุง ได้ป้าลุง ตอนนี้ป้าลุง วันนี้เส้นพักกันย่างวันนี้ก็สิเก็บเป็นสิเก็บมาใหม่ป้าลุง พักกันย่างก็งามงามป้าลุง โอ้ป้าลุงงามเลยดิ มันนี่ลก นี่ป้าลุง งาม กันย่างงาม ป้าลุงเจนได้อีกแล้วป้าลุง คุณจะพ่อนะไหม เพิ่นเทนเลยป้าลุงทางลงก็ยุ่งยากคือเก่า
นี่มัน
ยุ่งยากคือก็เก่า
อ๋อมันได้แบบนี้
หน่อป้าลุงหน่องามสิป้าลุง เขากำลังซับป้าลุง ป้าน้องเกกำลังซับ มันกำลังงัดขึ้นมา น้องเด่นกับหาว่ามันไม่ได้อยู่มันมืด เด้ป้าลุงออกมาได้เลย แกตกน้ำได้ ออกมาเลยป้าลุง หน่องามดิป้าลุง หน่อแรกของมือนี่ป้าลุง หน่อไม้ ก็เลยไม่ได้แหนง ได้อีกแล้วป้าลุงแหนงตัวนี้ก็แหนงคือเก่า หน่อเลย เกือบตกน้ำ ตกน้ำนี่เกมเลยนี่ เพิ่นว่าเอายากป้าลุงเพิ่นว่า ถึงมาได้แล้วป้าลุงแหนงคือเก่า ใส่เลย ได้อีกแล้วป้าลุง
ไปทางเขาเลย
ไปกอใหม่เลย เพิ่นเทศอีกแล้วป้าลุง มันมืดแดงคือเก่าป้าลุง ถ่ายก็มืดบ่ได้เปิดแฟลชป้าลุงมัน มันแจ้งอยู่หักถ่ายเข้าไปในก้อนไม้มันมืด ป้าเลย
เบิ่งสิเบิ่งกัน
เพิ่นสิเบิ่งค้างนี่เพิ่นว่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มี พอน้องเกดมันกำลัง เอาอยู่เอาแหนงป้าลุง เมื่อนี้ได้แหนง
มันไม่แม่
ตัวนี้มันแมงเพิ่นว่า นี่คือก้อนไม้อีกก้อนหนึ่ง จะที่มีบ่มีป้าลุง
ไม่มีอะไรเลย
เพิ่นว่าไม่มีอะไรเลยเพิ่นว่า นอกจากกอไผ่บ้าน
อ๋อมีแมว อย่ามานั่นตัว ตกได้
แต่คนคืออยู่นะโทรศัพท์ตกน้ำในเวน
คือสิได้อีกแล้ว โอ้ยฮอต
มันได้อีกเลยป้าลุง
ซ้อมเนี่ย
แล้วแล้วแล้ว ทำไมก็อยากไปเลย มันได้อีกเลยป้าลุง การเอาแบบสเต็ปอายุโอเค ต้องแทงต้องดึง เสือเอาอะไร ต้นนี้แหนงใหญ่ป่ะลุง มันก็คือไปสูงเติบไปเลย ป้าต้องเก็บมันก็พยายามเอา
อยากเมื่อแล้วเว้ย
เพิ่นว่าอยากเมื่อเลยเพิ่นว่า เอามาได้หลายเพิ่นว่าจังมันได้เมื่อไว้เพิ่นว่า เพิ่นดึงอยู่กบป้าลุงผู้ กบโดดลงผู้ มาเลยกบโดดลงเลย กบใหญ่ดิ มาลงน้ำ เพิ่นสิดึงเอาเลยเพิ่น ป้าน้องเจนเพิ่นดึงเอาเลย เพิ่นก็มาเมื่อนี้เพิ่นก็คอนเซปต์สีชมพู มาหาหน่อไม้ แบบสดใสเลยละเรื่อง คอนเซปต์สีชมพูมาเลย เพิ่นได้เลยป้าลุงชิมมาให้ทิมมาให้ สิเต็มเลยป้าลุง สิเต็มกระขู่เลย นี่มันขู่นี่กระโบไรหรอกป้าลุงกระขู่น้อย แต่กระขู่ใหญ่กะคือใหญ่หลายอยู่ดอก พูนเพิ่น เพิ่นพยายามเอาแต่พูนเพิ่นได้ลงมาเลยป้าลุง นี่ลงมาอีกหน่อหนึ่งลงมา
ไปไป ถอยออก ไปเลย
ถอยเพิ่นว่ะ เพิ่นก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเลยป้าลุง เพิ่นได้มาเพิ่นสิซ้อมมาบัดนี้ป้าลุง โตมันยาวเพิ่นก็ซ้อมออก
ทำตัวแก่มันออก
ซ้อมตัวเกมมันออกเพิ่นว่า
เขาสิไปอีกก้อนหนึ่งแล้วเขาก็สิเมื่อแล้วได้บัด
เพิ่นว่าไปอีกก้อนหนึ่งแล้วก็สิเมื่อเพิ่นว่า
มวยลาย
เพื่อเมื่อยเพิ่นว่า คือสิแม่นแต่บ่แม่นเพิ่นว่า
ไปไปไปก้อนสุดท้าย
ไปก้อนสุดท้ายเพิ่นว่าป้าลุงก้อนสุดท้ายแล้วก็ เมื่อบัดนี้เพชรนี่เลยเพิ่นว่า เพิ่นนี่ก็เป็นคนดวงดีเลยป้าลุง ทุกคนขยัน ได้แล้วป้าลุงลงมาแล้ว ทางยังอยู่ก็ลงมาแล้วกะ มันกำลังเอาเสียมงัดออกมา ออกมาแล้ว เพิ่นสิสองคือเก่าบัดนี้
อ้ายน้ำ
น้ำก็ล้างเพิ่น ก็ล้างแล้วก็อีก มันก็สอมอีกแล้ว สอมคือเก่า
ไป
ไปเพิ่นว่า ก็จะถ่ายได้ป่ะลุงบัดนี้
ไปโบที่เกะ
เพิ่นมาก็จะถ่ายได้ป่ะลุง ก็จะถ่ายอีกอ่ะมันคือมีคนมาหาก่อนเลยแหละ เพิ่นเอาเลยเขาลุงมีคนเอาเลย
โอ้ถืออันใหญ่มันอยู่กลางเขาจะเอาได้
อันใหญ่อยู่กลางเพิ่นว่าเอาบ่ได้อีป่ะลุง บ่มีแม่ค่อยเกาะแม่ค่อยเกาะบ่ได้ เอามานำถือมาแต่เสียม สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดตรงนี้สุดท้ายแต่บ่ท้ายสุด คนสุดท้ายเลยป้าลุง
ท้ายสุด
ตรงนี้สุดท้ายแต่บ่ท้ายสุด
ตัวนี้ท้ายสุด
ตัวนี้สุดท้ายและท้ายสุดตื่มไปอีก มันยังมีหลายก้อนอยู่เดี๋ยวป้าลุงผู้ ทั้งผู้คนใหม่ ถูกป้าลุง
โอ้แทงเอิก อ่ะ
เทียงเอิกเพิ่น พูนป้าลุง ลงมาเลยป้าลุง น้องดินก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะป้าลุง ฝาก
จะต่อคลิปแกงหน่อไม้
ฝากกดไลค์กดแชร์สิไปต่อคลิปโตแกงป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องน้องเจนด้วยป้าลุง สบายดีป้าลุง.